สวัสดีท่านผู้ชมครับ ที่เห็นตอนนี้นะครับ เวลาข้างบนนะครับ สิบสอง ชั่วโมงกับอีก สิบสาม นาทีนะครับ พระเอกของเราอยู่ที่เลเวล สามสิบสาม ครับ สิบสอง ชั่วโมงกับเลเวล สามสิบสาม ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะเล่นไปถึงด่านไหน ไม่ดีกว่า เล่นไปแล้วกี่ด่านนะให้ทายกัน สิบ ด่านไหม สิบห้า ด่าน ยี่สิบ ด่าน ลองลองทายในใจดู ให้เวลา ห้า วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ มาดูกันว่าผมจะไปเล่นไปแล้ว เล่นไปแล้วทั้งหมดกี่ด่านนะครับเลเวลสามสิบสามนะ สิบสอง ชั่วโมง ไปดูกัน โหลด โหลดเกมโหลด โอเค ปิ้ง นี่ครับ โอ้โห ด่านที่หนึ่งครับ ยังอยู่ที่ด่านที่หนึ่งอยู่ ยังไม่ไปไหนเลย <laughs> เล่นได้ด่านเดียวอยู่เลยครับ ด่านเขียวๆเนี่ยนะครับ เพื่อเล่นได้ด่านเดียว <laughs> แล้ว สิบสอง ชั่วโมงทำอะไรอ่ะ ก็ สิบสอง ชั่วโมงก็ปั้น ปั้นตัวละครนะครับ สร้างอาชีพ สร้าง สร้างต่างๆนานานะครับ แบบว่า แบบอยากให้พร้อม พร้อมรบแบบ แล้วก็เดินรวดเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องเดินไปไม่ผ่าน กลับมาเก็บเวล เก็บอาชีพ ไปอีกไม่ผ่าน กลับไปเก็บเวล เก็บอาชีพ ไม่เอาครับ ขอแบบเก็บรวดเดียวแล้วเดินทีเดียวยาวเลยนะครับ อ่ะ มาดูกันว่า สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะครับ ไปดูกันที่ปาร์ตี้ครับ ก็ผมจะเล่นอยู่ สี่ ตัวหลักๆนะครับ สี่ ตัวหลักๆนะครับ ก็ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ย เอ่อ เสร็จไปแล้ว สาม ตัว เรียงตัวหนึ่งยังไม่เสร็จ ปั้นอยู่นะครับ มาดูตัวเอกกันนะครับ ลัมซ่า ลัมซ่าเนี่ย เอ่อ จะให้เป็น เอ่อ นักมนต์อสูรนะครับ เป็นนักมนต์อสูร คืออย่างที่บอกนะครับว่าตั้งแต่คลิปที่ คลิปที่แล้วเนาะ ผมจะบอกว่าทุกทีอ่ะผมจะเล่นอ่ะ จะเล่นเป็นสายกายภาพ คือถือดาบถือหมัดเนี่ยลุยอย่างเดียวเลยนะครับ ครั้งเนี้ยจะเป็นครั้งแรกที่เล่นสายเวทมนต์ดู ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะไปได้สักกี่น้ำกันนะครับ สายเวทมนต์เนี่ยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าด่านหลังๆอ่ะเวทมนต์น่าจะเอาไม่อยู่แหละ ต้องเป็นสายกายภาพแหละถึงจะไหวนะครับ นักบวชเอ่ยนินจาเอ่ยอะไรพวกเนี้ยนะครับ น่าถึงจะไหว แต่ว่าเนี่ยจะลองดูว่าสายเวทมนต์จะไปถึงไหน อ่ะ มาดูกันว่า สิบสอง ชั่วโมงผมนะครับ ก็คือลัมซ่านะครับ สายเวทมนต์นะครับ อาชีพสำรอง อาชีพที่สองนี่ยังคิดไม่ออก อันนี้คือใส่ใส่ไว้สำหรับอัพเวลเฉยๆนะครับ ส่วน อันนี้ป้องกัน reaction ใช่ไหม เป็นการป้องกันสมบูรณ์แบบนะครับ ป้องกันสมบูรณ์แบบของซามูไรนะครับ ป้องกันสมบูรณ์แบบของซามูไร มาดูได้ไหมนี่ เป็นของซามูไรนะครับ ป้องกันการโจมตีทางด้านกายภาพทุกอย่างเลยนะครับ แต่โดนเวทมนต์คือกระจุยนะครับ แต่แล้วอันนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทน อ่า เป็น short charge short charge time คือว่าใช้เวลาในการร่ายมนต์น้อยลงนะครับ ส่วนเท้าก็ teleport ครับวับไปวับมาได้อ่ะนี่ก็คือตัวเอกของเรานะครับลัมซ่า อันที่อาชีพที่สองเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะใช้อะไรดีนะครับอาจจะเป็นนักบวชเออหรือจะเป็น item ก็ได้เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันว่าจะเป็นอะไรนะครับอันนี้เรียกว่า สมบูรณ์ละ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันนะ อ่าส่วนมนก็กำลังค่อยๆเก็บ เจ พี อยู่นะครับก็มีเยอะแหละยังไม่เสร็จ เอาไปแค่นี้ก่อน ก็เรียกว่า สมบูรณ์แล้วล่ะสำหรับพระเอกพร้อมลุยแล้วนะครับอ่ะมาดูตัวที่สมบูรณ์ตัวที่สองกันนะครับเป็นตัวนี้เป็นอาชีพนักเต้น นะครับนักเต้น อาชีพที่สองเนี่ยที่ใส่อยู่ตัวนี้เป็นของนักบวชเอาไว้สำหรับช่วยกันเก็บเวลเฉยๆ แต่ถ้าไปลุยด่านจริงๆอาจจะเป็น item ก็ได้เป็น item นะครับส่วนอันนี้ อืมไปไหนลูก ส่วนอันนี้ Fury ตัวนี้นะครับเป็น ตัว reaction ของตัว dancer เองเวลาโดนโจมตีเนี่ยพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับโดนฟันโดนโจมตีเงี้ยปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยจะเพิ่มขึ้น เอ ที เค ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นนะครับหนึ่งครั้งละหนึ่ง ส่วนอันนี้นะครับตอนนี้ใช้ใส่เป็นหมัดของนักบวชไว้ก่อน คือจริงๆตั้งใจจะเป็นครู item เนี่ยขว้าง item ได้นะครับก็คือจะเป็นอาชีพสองเป็น item ใช่ไหมอาชีพนี้อันนี้ก็เป็นขว้าง item ได้ประมาณนั้นนะครับแบบเรียกว่าเป็นสาย support ตัวจริงอะนะครับเอาไว้ support เลยนะครับ ส่วน move ก็ move บวกสองไม่มีอะไรนะครับ ก็อันนี้ก็เรียกว่าสมบูรณ์แล้วล่ะนะครับสมบูรณ์ละสองตัวละ ตัวนี้เป็นตัวที่สมบูรณ์ตัวที่สาม ต้องบอกก่อนว่าแต่เดิมอะแต่เดิมเริ่มแรกนะแต่เดิมเริ่มแรกเลย ปั้นตัวนี้ไว้ทีแรกตั้งใจจะให้มาเป็นเอ่อนักคำนวณทีแรกตั้งใจจะให้เป็นนักคำนวณนะครับนิวดูเล่นเล่นถึงเลเวลเจ็ดแล้วเนี่ยคือเอาลงไปเล่นเรียกว่า พอสมควรละนะครับดูนะ ดูดู เจ พี ดิ สองพัน สองพัน กว่าเออ หกพัน หกพัน กว่ามันเออเนี่ยคือเปิดไปเกือบหมดแล้วล่ะเนี่ยประมาณเนี้ยคือเล่นไปนานละแต่ว่าเล่นไปเล่นมารู้สึกว่า มันไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่เพราะว่า มัน เวลาจะโจมตีแต่ละทีเนี่ยคือต้องเลือก เลือกจะโจมตีด้วยอะไรหาด้วยตัวเลขอะไรแต่แล้วจะโจมตีด้วยเวทอะไรเสร็จแล้วไปกดดูปุ๊บโจมตีโดนไหมโดนพวกตัวเองไหมโดนพวกศัตรูตัวนี้ไหมไม่โดนโดนบ้างไม่โดนบ้างเอากลับมาเลือกใหม่ไปใหม่ไปเลือกใหม่เลือกใหม่เลือกใหม่ไปใหม่ดูใหม่เลือกใหม่ไปใหม่คือแบบเสียเวลาวันรำคาญว่ะนะครับก็เลย ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นักกวีชื่อนักกวีใช่ไหมไม่รู้จำไม่ได้ ก็เปลี่ยนมาก็ดีเหมือนกันเรียกว่าเอามาเป็นสาย support สำหรับทางด้าน พระเอกเพราะพระเอกเป็นตัว เวทอสูร มนต์อสูรใช่ไหมคือมันต้องใช้ เอ็ม พี ไงก็เลยเอาตัวนี้มาเพื่อ มาเป็นตัว support เอ็ม พี ก็คือตัวนี้ นี่ครับมันจะช่วยเพิ่ม เอ็ม พี ให้อ่าก็กลายเป็นสาย support อีกตัวหนึ่งนะครับก็อาชีพที่สองตอนนี้ก็เป็นนักพูดใส่ไปก่อนชั่วคราวแล้วก็อัพปั๊ม เจ พี อยู่นะ ส่วนถ้าไปเล่นจริงๆอ่ะไอ้ตรงเนี้ยก็คงจะเป็นเอ่อ item กับ True Item นะส่วน Move นี่เดี๋ยว Move นี่เดี๋ยวใส่ Move สามให้เลยนะครับเพราะว่าตัว นี้มี Move สามโคตรกว้างนะครับไม่รู้จะ Move ไปไหนเหมือนกันเดี๋ยวลองใส่ดู แต่ที่แปลกใจคือ Fly อ่ะ Fly ไอ้บินเนี่ย <laughs> บินเนี่ยห้าพันเนี่ย จะบินไปไหนวะไม่เข้าใจมันบินยังไงวะคือมันลอยได้เฉยๆไม่ใช่เหรอนะครับถ้าที่เห็นถ้าจะถ้าจำไม่ผิดนะอ่าส่วน reaction นี่อาจจะเป็น auto potion ก็ได้ หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นเดี๋ยวดูอีกทีแต่ auto auto potion ก็ดีนะเวลาโดนโจมตีจะได้แบบว่า เพิ่ม พี พี ไปเลยนะครับ อ่ะเสร็จไปละสามตัวประมาณนี้ ส่วนตัวสุดท้ายครับตัวนี้กำลังปั้นอยู่ครับกำลังปั้นอยู่ คือไม่ได้จะใช้มองนะ คือเป้าหมายมีก็คือจะเป็นเอ่อ นักเรียนแบบซึ่งมันยังไม่ออกมาตอนนี้ยังไม่ออกมานะ คือนักเรียนแบบอะยังยังต้องปั้นอีกพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้มังกรนี่มั้งใช้ไออาชีพ น่าจะต้องเหลืออ๋อสาย สายเวทอะสายเวทครบไปละสายเวทรู้สึกผมจะผมจะปั้นครบไปละมนมนศูนย์มนศูนย์เลเวลห้ากับ อันอันนี้มั้งเลเวลห้านะครบไปละ อ่าเสร็จแล้วเหลือสายเหลือสายกายภาพสายกายภาพที่เป็นตัวนี้เลเวลห้ากับ มังกรเลเวลห้าอ่า แล้วก็จะมี เอ่ออันนี้เลเวลแปดอันนี้เลเวลแปดนะครับตอนนี้คือเสร็จสมบูรณ์ไป เรียกว่าก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะขาดอีกขาดอีกสองตัวก็คือสองตัวนี้จะต้องเลเวลห้า อ่ะ ก็อีกนิดนึงนะครับจะจะครบละ นะครับก็ใกล้จะครบละก็นี่แหละครับสิบสองชั่วโมงก็เล่นได้เท่านี้เลยนะครับ อ๋อแล้วก็มีโจโกโบะไปไปใช้นัก ภาษาศาสตร์ไปคุยมานะครับเอามาเก็บไว้ให้มันงอกเงยเป็นไอตัวสีม่วงบ้างสีแดงบ้างไม่รู้จะงอกไหมนะครับนะ หรือต้องมีคู่ไม่รู้เดี๋ยวไปหาคู่มาให้ก่อนนะครับเออ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสิบสองชั่วโมงเท่าที่เล่นมานะครับ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยว ไปเล่นโชว์แล้วกันว่าพระเอกของเราโหดแค่ไหนนะครับ กับการเป็น summon แล้วก็มีตัว support เป็น dance กับ กวีใช่ไหม อ่ามาดูกันครับจะเป็นยังไงนะครับ สักหน่อยสักหน่อยแล้วกันนี่ อ่าอันไอตัวนี้มาเก็บเวลครับ เออนี่ไงคลอดมาแล้วสีม่วงเฮ้ยเกิดมาเร็วจัง เฮ้ยมาแล้วเหรอว้าเดี๋ยวรอได้สีแดงก่อนเถอะสนุกแน่นอนครับ <laughs> ครับ เพราะว่าโจโกโบแดงคือถ้า Meteor มันคือแบบโคตรสุดยอดอะโคตรน่ากลัว Meteor ของสีแดงอะ โดนไปสองดอกนี่แทบจะตาย อ่ะมาดูกันครับว่า จะเป็นยังไงนะครับสำหรับ ตัวบุก ตัวบุกจริงๆตัวบุกมีสองตัวก็คือ ตัวพระเอกเนาะ ที่เป็น summon กับตัวเลียนแบบ ฟันไม่เข้าหรอกจ้านะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเลียนแบบก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะผลจะเป็นยังไงเหมือนกันนะ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง อ่า ว่าแล้วก็ ว่าจะปั้นยังไงดีวะ เดี๋ยวนะ จะเก็บเวลยังไงดีวะเนี่ย อืม จะเก็บเวลด้วยอะไรดีวะ เดี๋ยวนะ มันต่อยใครแม่งก็แรงอะ ไอ้ ไอ้เนี่ย โอ้ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เอ้ย ห้าสิบสอง ต่อยไป เราต้องเก็บเวลครับ วิ่ง อ่า สวยงาม มา ก็เดินหลบมาตรง นี้ เอ๊ะ เสร็จแล้วนักแดนของเราครับ ก็แดนเลยครับ เป็นตัวนึงอะไรครับ นี่ครับ เป็นตัวนี้นะ จะเป็นแบบว่าแดน แดนเสร็จปุ๊บเนี่ย จะตาบอด จะเป็นบ้า จะเป็นใบ้ จะเป็นกบติดพิษ slow stop sleep นี่ครับ มีหมดครับ ไปลุ้นเอาดาบหน้าครับ ไป มาเลยมา วิ่งหลบมาก่อนครับ วิ่งหลบมาก่อนนะครับ อ่า แต่จริงๆ ถ้าปกติเล่นสายกายภาพนี่คือจะดาหน้าบุกนะ อันนี้เป็นเล่นสายเวทก็เลยแบบว่า ตัว support สองตัวก็ไปแอบๆหลบๆซ่อนๆครับ ส่วนเราก็โจมตีหนักครับ อืม อ่า สายฟ้าไหม เฮ้ยตัวนู้นดีกว่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าๆมันแพ้น้ำแข็งอยู่ตรงเนี้ย ร้อยยี่สิบห้า อืม มันไม่น่ากลัวจริงตัวนี้น่ากลัวกว่า เห็นนะ นี่เท่าไหร่ เจ็ดสิบแปด โอ้ ไม่ใช่ดิ เก้าสิบ นี่แหละ อันนี้แหละ อืม มาครับ ท้าทายครับ ตัวนี้ครับ มันยืนท้าทายเลยมา อย่าไปโจมตีใครนะ มาโจมตีกูนี่ นี่ครับ ประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ วันนี้นักบวชของเราครับ ก็ทำหน้าที่เติม เอ็ม พี ให้กับทางด้าน <laughs> เนี่ยนะ เติม เอ็ม พี ให้กับทางด้าน พระเอกของเรานะครับ นะ ไป ลุย โป่งโป่งโป่งเปียงเปียงโป่งโป่งโป่งนี่เรียบร้อยครับ แล้วก็เติม เอ็ม พี ครับ วิ่ง <laughs> นี่อารมณ์ประมาณนี้นะครับ นี่ มาดูครับ แดน ปึ้ง ปึ้ง ปัง โป่ง เป้ง ติดพิษอยู่ตัวเดียวโอ้ย ผมตั้งชื่อว่าแดนสารพัดพิษ ใครโจมตีใคร มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โป๊ะโป๊ะกันได้ครับ ทำอะไรผมไม่ได้แล้วครับ มาเข้ามาเข้ามา เออ เข้ามา เข้ามา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เข้าแล้วครับ บล็อกได้หมด แต่คือก็ไม่ใช่ว่ามันจะ มันจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็ยังมีโอกาสโดนอยู่นะ <laughs> อ่ะ โอเค เดี๋ยว เรา หลบมาตรงนี้ แล้วก็ปล่อยให้พระเอกเป็นคนจัดการดีกว่า ส่วนนี้ก็เก็บเวลไปก่อน หกสิบสี่เลยเหรอ นี่แน่ เอ้า เราไม่ติด โอเค มุกเข้ามาหลบตรงนี้ เวียม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตาใครตาใครอย่าเพิ่งเป็นตาเจ้ากระโบนะเดี๋ยวเดี๋ยวนักเต้นตายนะอย่าเพิ่งเจ้ากระโบนะไม่เอานะ มาเข้ามาเออเข้ามาเข้ามาเข้ามา อ่าเติม เอ็ม พี ก่อนครับผมเติม เอ็ม พี ก่อนวิ่ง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  อืมเอาแล้วนะ อ่า ข้ามาตรงนี้ปิดช่องครับไม่ให้ใครเข้ามาได้ครับอ่า เสร็จแล้วเราก็อัดสิครับนี่ครับ ตรงนี้เลยครับสองตัวรวดจัดไป ทันไหมเหรอ ทันนี่ใส่ช็อตชาร์ปแล้วนี่ไม่ทันได้ไง อืม นี่ครับ อันนี้ก็เติม เอ็ม พี ต่อไปครับมาโดน โป่ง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  ยังไม่ตายยังไม่ตายยังอยู่ครับ มาครับเอาไปแดนสารพัดพิษปึ้งปึ้งปั๊บ เป็นบ้าไปแล้วหนึ่งตัวติดพิษอีก เติม เอ็ม พี ต่อ เนี่ยครับก็ไปเล่นประมาณนี้นะครับอารมณ์ง่ายๆชิวๆ ไปไหนเรามานี่ดิไม่จริงมานี่ดิโหเอ้ยไปไหนเรามานี่ ก็จะเป็นการเก็บเวลประมาณนี้นะครับอ่า ก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วครับก็โชว์ให้ดูประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยว คลิปมันจะยาวเกินไปนะครับอารมณ์ประมาณนี้คือตอนนี้เป็นเรียกว่าเป็นทีม ทีมเก็บเก็บเวลอ่ะเออนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดอ่าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เป้งไม่เข้าแล้วจ้านะครับ ตอนนี้ต่อยไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่า นักเต้นพลังเราจะหมดแล้วเติมหมดนะโอเค อ่ะโอเคครับประมาณแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับให้มาดูความสามารถของ แต่ละตัวนะครับเป็นยังไงหลังจากที่ผ่านไปแล้วสิบสองชั่วโมงครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะเป็นการลุยด่านกันแล้วล่ะนะครับคิดว่าตัวเลียนแบบน่าจะสมบูรณ์แล้วนะครับโอ้โหมี soft sleep slow <laughs> ครบเลยเว้ยสะใจมากโอ้โห มามา อ๋อตรงไหนได้วะ โดนกี่ตัววะ เดี๋ยวนะถ้าถ้าถ้า ถ้าตรงนี้โดนกี่ตัว เฮ้ยสองตัวตรงนี้แหละอ่ะให้ดูสักให้ดูสักโป้งแล้วกันเดี๋ยวจะไปละ เติม เอ็ม พี ต่อครับ เอาไปสักดอกหนึ่ง โอ้ยเกือบร่วงครับ อ่า ต่อยได้ยังต่อยได้ยัง จะต่อย สักทีดิ ปึ๊ก อ่าตัวเนี้ยจะเพิ่มเห็นไหมเพิ่ม Attack เอาไว้สำหรับเต้นลด M เต้นลด เอช พี จะลดเยอะหน่อยอะไรประมาณนั้น อ่ะไปจริงนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสิบสองชั่วโมงไปได้หนึ่งด่านกับอา อาชีพและตัวความสามารถ เกือบครบทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็จะเป็นการลุยด่านแล้วล่ะเพราะว่าจะเป็นความสมบูรณ์แบบละทุกอย่างน่าจะครบละนะครับส่วนคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ